โอ้ลดราคาอีกแล้วครับนี่หลังนี้สวยๆอย่างนี้ลดมาอีกหนึ่งแสนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับเจ้าของใจดีบอกเลยว่าลดหนึ่งแสนไม่ได้ลดคอนเทนต์นะครับไม่ได้ลดเพราะขายไม่ได้แต่อยากจะลดเจ้าของนิสัยชอบลดราคาคุยถูกคอคุยถูกใจนี่ลดสะบั้นหันแหลกเลยนะครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปคุยเจ้าของใจดีว่าเป็นยังไงบ้างว่าลดจริงหรือลดปลอมแล้วลดแล้วเหลือเท่าไหร่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเสียงนำหน้ามาเลยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับแม่เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวแนะนำชื่อกันทีหลังเนาะถามก่อน พื้นที่ดินเนี่ยกี่ตารางวา
สองร้อยหกสิบห้า ตารางวาค่ะ
โอ้ยครึ่งไร่กว่านะครับลดเหลือเท่าไหร่เอาถามราคาเลย
ค่ะ
จาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ท่านผู้ชมช่วยกันจำไว้นะครับลดราคาลงมาแล้วลดกันแบบง่ายๆเลยนะครับเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พร้อมค่าโอนไหมครับ
ฟรีโอน
พร้อมค่ะ
อ่าลดมา หนึ่งแสน ผ่อนได้ด้วยใช่ไหม
ผ่อนได้ หก เดือนค่ะ
มี
ผ่อนได้หกเดือนแต่ขอเป็นราคา
ราคา แปดแสนเก้าหมื่น
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่คิดดอกเบี้ย
อ่า
แต่ถ้าใครดูจากไลฟ์สดนี้นะครับ ใครมาจากบอกมาจากพี่บอยเนี่ย ผมลดไปเลย หนึ่งแสนเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่าโอเคอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับอะไรลดราคาก็หูผึ่งตาร้อนกันแล้ว
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงใครกันบ้างเนี่ยเสื้อสีขาวเสื้อสีเหลืองเนี่ยครับ
อ่า คุณเอกก่อนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋บ้านที่ดินนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สว
ผมนัดที่ราคาถูกทำเลดี นัดผมยาวผมยาวของแท้ครับ
อ่านี่นี่ตัวจริงเสียงจริงนี่อยู่ในสื่อออนไลน์นี่โด่งดังทั้งคู่เลยสวัสดีคุณนัทสวัสดีคุณเอ๋
ดังสู้พี่บอยไม่ได้ครับ
หลาย <laughs> ไม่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 หลายคนติดตามทั้งสองท่านแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหนผมถามนิดนึงนะฮะบ้านหลังนี้ถามก่อนนะกลัวเพี้ยนกลัวผิดกลัวพลาดพื้นที่ดินเนี่ยสองร้อยหกสิบห้าตารางวาคุดแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โฉนดพร้อมโอน
แดงๆครับ
อ่า มันอยู่ตำบลแห่งหนตำบลใดกัน
อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ค่ะ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เขตติดต่ออำเภออู่ทองเช่นเคย
เอ้าไม่ได้อยู่เพชรบูรณ์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
บรรยากาศเพชรบูรณ์ครับ
มันเหมือนเขาค้อมันเหมือนภูกระดึงมันเหมือนภูเรือเลยนะ
ใช่ครับ ครับผม ชื่อโครงการหนองตะไก้แลนด์
อ่า
เป็นดินแดนใหม่ครับ หนองตะไก้แลนด์เป็นเมืองใหม่
หนอง หนองตะไก้แลนด์
หนองตะไก้แลนด์ครับ
อ่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะไหมครับ
เยอะเลยค่ะ
ประมาณสิบ สิบกว่าหลังคาเรือนครับ ในโครงการแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวจะ
เอาเฉพาะใน
โครงการปีเดียว
ต้องไปดู
โครงการ
นะฮะ
ปีเดียว
ปีเดียวประมาณสิบ
ใช่
สิบ สิบ สิบสองได้ครับ
อ่า
สิบกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเบอร์แต่เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเรามาถ่ายทำตอนบ่ายบ่ายดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์ครอบรับขอบฟ้านี่ให้ดูเพื่อนบ้านก่อนนุ่นก็มีหลายหลังมากนะครับโอ้โหขอบคุณมากที่คนที่ช่วยกันพิมพ์มานะครับมีวัดด้วยแต่เดี๋ยวค่อยดูมีวัดด้วยเห็นเมนด้วยไม่อายด้วยให้ดูตรงๆเลยนะครับเอาตรงๆไปเลยนะครับบ้านหลังนี้กำลังสร้างนะครับมีเพื่อนบ้านด้วยไม่ต้องกลัวหลังนี้กำลังสร้างอยู่หินปูนทรายเพิ่งมาลงนะครับนู่นมีแท้งน้ำเพื่อนบ้านเนี่ยแถวเนี้ยผมมองในโครงการเนี่ยเป็น สิบยี่สิบ หลังขึ้นไปนะครับบางที่กำลังตอกเสาเอกตอกเสาโท
แล้วมีโครงการอื่นด้านในอีกเยอะ โอ้มีเยอะครับเมืองใหม่
นู่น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 มองทะลุไปเพียบเลยนะครับ มีวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
วัดอะไร
วัดหนองตะก้าย
วัดหนองตะก้าย
ใครที่ชอบวัดโอ้โหชื่นใจแต่ใครที่กลัวผีนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเห็นเมนด้วยแต่เมนอยู่ไกลๆเรา
อยู่ไกลครับข้ามถนนไป
วัดหนองตะก้าย
ใช่ค่ะ
ครับผม
หูมองไปก็มีเพื่อนบ้านด้วยนี่ครับ
ใช่ครับ
อ่าวัดหนองตะ
มีมีคนมาอยู่แล้วด้วย
อยู่ที่บ้านนะนะ
ครับผมอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับอยู่ใกล้ๆนี่
อ่าเพราะฉะนั้นผมให้ข้อมูลที่โดยตรงๆหมดเลย
ตรงๆเลยนะครับ
ทำไมบางคนบอกว่าชอบวัดแล้วชอบเดี๋ยวเดี๋ยวขอคาใจนิดนึงคุณคุณนัทคุณเอ๋อยู่เฉยๆก่อน
ค่ะ
ผมคาใจตรงเนี้ย เห็นวัดเห็นเมนไม่กลัวกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณคุณคุณนัทกลัวไหม
ไม่กลัว
คนแย่งกันซื้อที่ดินครับ
มันแปลกอะปกติผม
ต้องมาดูเองครับว่าทำไมถึงถึงแปลงนี้ถึงขายหมดเร็วด้วยครับแล้วคนปลูก
อ่า
ห้าห้าโครงการอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
active กันเยอะมาก
หน้าวัด
โอ้โห ปกตินะคนเห็นวัดนี่ขนลุกขนพองเลยนะนี่
ก็ในนี้เน้นได้สองมุมครับมุมของความอบอุ่นขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยครับก็อาจจะไปประมาณนั้น
มันมีอย่างนี้บางทีคนเข้าคนเฒ่าคนแก่ชอบ
สงบ ใช่ครับ
ข้ามถนนไปปุ๊บไปวัดไปทำบุญได้เลย
ไปทำบุญได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่างน้อยๆก็มีพระเป็นเพื่อนเยอะเลยครับ
<laughs> อุ่นใจ
อุ่นใจครับ
อ่าเช้าเช้านี่โอ้มาใส่
บิณฑบาต
มาใส่บาตรได้อ่า
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเลยให้ข้อเท็จจริงว่าอยู่มีวัดให้เห็นแล้วก็มีเมนให้เห็นด้วยอ่าชื่อว่าวัดหนองตาก้ายอยู่อ่าตำบลหนองประดู
ครับ ครับ อำเภอเหล่าขวัญ
อำเภอเลาขวัญ
ขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
จับพิกัดวัดมาเจอบ้านเลยครับ
อ่าโอเคปกติเขาไม่ให้ดูวัดกันนะเพราะคนส่วนใหญ่จะกลัวแต่
อ่า
เอฟ ซี ช่องนี้ใจดีมากเห็นวัดแล้วกระโดดยิ้มกันเลยนะครับพอบอกวัดปุ๊บคนดูเพียบเลย
ดีด้วยครับโปรโมทวัด
<laughs> อ่ะ
ทุกปีทอดกระทงทอดกฐินก็ได้บุญด้วย
มาเลยมาเลย
วัดก็จะได้ได้เงินได้ทองบูรณะด้วย
อ่าคิดในแง่บวกนะครับ
อ่าครับ
สุดท้ายคนเราไม่พ้นวัดหรอกอ่า
ครับ
เดี๋ยวเข้าประเด็นนิดนึงคุณนัทคุณเอ๋พื้นที่บ้านเนี่ยนะ ตรงเนี้ยถามก่อนบ้านสวยๆอย่างเงี้ยน้ำท่วมไหมเนี่ย
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมนานหรือยัง
ปีปีนี้ที่ฝนตกหนักยังไงก็
ที่นี่เป็นที่ดอน ตกหนักมากๆแถวนี้นะหนักที่สุดนะปริมาณน้ำฝนของ
ไม่มีน้ำ
หนองประดู่นี่เยอะมากไม่มีแอะนะครับไม่มีครับ
ไม่ท่วม อืม
มีคนมาอยู่มีคนมาอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
แต่ผมทวนนิดนึง เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้ไลฟ์สด แอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้าเนี่ยเข้ามาชมกันเพียบเลยเขาก็ยังงงๆว่าอยู่ตรงไหนบอกกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ตำบลอะไรนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ค่ะ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี อยู่เส้นถนน
อ่า
สี่ศูนย์สามห้า
ไกลกรุงเทพไหม
ไม่ไกลค่ะ เริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวสเกตก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเดินทางไม่เกิน
โอ้ย
หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงประมาณนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมลองจับให้ดูเลยครับแป๊บหนึ่งครับระหว่างนี้
อ่า แล้ว ตรงเนี้ยนะฮะไปที่เขาเรียกว่าอบต.หนองประดูหรืออำเภอเลาขวัญนี่ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ ห่างจากตัวเมืองของอำเภอเลาขวัญทั้งศูนย์ราชการโรงพยาบาลปั๊มปตทอยู่ที่ประมาณ สิบกิโลเมตร
อื
สิบกว่ากิโลเมตรแล้วก็เซเว่นเจ็ดกิโล
ม ไม่ไกลมาก
เซเว่นซีเจเจ็ดกิโลครับผม
ค่ะ
อ่า คุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวขอข้อมูลนิดนึงรู้แล้วว่าน้ำไม่ท่วมรู้แล้วมีเพื่อนบ้านบ้านหลังเนี้ยมีกี่ห้องนอน
สองห้องนอนค่ะ หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็ห้องโถง
เป็นบ้านอาจจะขนาดไม่ใหญ่มากเหมาะกับการที่ว่ามาเรียกว่าเสาร์อาทิตย์มานอน
ใช่ พักผ่อน
มาเย็นวันเสาร์นอน
นั่งพักตากอากาศ
คืนนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรจากเวสเกตครับ
วันอาทิตย์ ไม่ไกลมากโอ้ขอบคุณมากนะครับบอกใบ้อะไรหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
ไม่ไกลครับ ใช่ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามเป๊ะเลยครับ
หนึ่ง
อ่า
เลข
สองสาม
ละ
สวยเลยครับ
หลายคนนะเดี๋ยวผมจะต้องถามเบอร์คุณนัทถามเบอร์คุณเอ๋ยังไงช่วยกันพิมพ์นิดนึงเนี่ยหลายคนทำไมต้องมองเมนมองเมนแล้วรู้สึกว่าคนดูเยอะมันมีเสน่ห์แหละครับให้ดูอีกครั้งนึงก็ได้เดินไปเนี่ยอ้อมไปหน่อยหนึ่งไม่ไกลมากก็ประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรคร่าวๆนะถ้าเดินตามถนนเนี่ยนะครับก็บรรยากาศอย่างนี้เลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้ากล้องเนี่ย
เดินไปทำบุญได้เลย
เยอะเหมือนกันนะครับประปามีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตมีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะครับรู้ละบ้านเนี่ย สองห้องนอนหนึ่งห้องโถง ห้องครัวมาทำเอง
ครับ
หรือจะทำห้องอ่าอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องนอนเนี่ยเป็นห้องครัวก็ได้
ได้ครับ
ได้
หรือพื้นที่เนี่ยเหลืออีกเพียบเลยมันต้องสองร้อยหกสิบห้าตารางวาเนี่ยมาสร้าง
ปลูกใหม่ได้อีกหลัง
มามาทำใหม่ได้อีกหลังหนึ่ง
สร้างเพิ่มได้
ใช่
สร้างเพิ่มได้
อ่าบางคนเพิ่ง
มาเป็นบ้านแฝดได้เลย
บางคนเพิ่งเข้ามาคุณนายทุนเอ๋เขาสงสัยขอราคาอีกครั้งหนึ่งนะปกติขายเท่าไหร่ปกติ
ปกติอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ
แปด
ลดใครดูคลิปพี่บอยใครดูคลิปนี้บอกเลยมาดูจากที่พี่บอยลดไปเลยหนึ่งแสนบาทเงินสดครับ
ลด อ่า
เงินสดมาเลยกำมาเลยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วางจองเยอะไหม
ขอ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ จากเจ็ดแสนกว่าก็เจ็ดหมื่นกว่า
อ่าอันนี้เป็นมัดจำแล้วกันครับแต่ถ้าจองออนไลน์ถ้าสมมติใครกลัวไม่ทัน หนึ่งหมื่นบาทมีเวลาหนึ่งอาทิตย์
แล้วคุณนายคุณเอ๋จะโกงไหม
ไม่โกงแน่นอนครับ
ไม่โกง
หมื่นหนึ่งเอาไปทำอะไรใช่ไหม
ถูกต้องครับผมอยากได้เจ็ดแสนกว่าครับผมไม่อยากได้หนึ่งหมื่นครับ
มันไม่คุ้ม อ่า อ่าหนึ่งหมื่นไม่ต้องกลัวไม่โกงนะครับเจ็ดแสนก็ไม่โกงหรอกนะครับ
ครับ โอนโอนก่อนครับมีชื่อหลังโฉนดก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์
อ่าอันนี้ก็สบายใจ
อ่าของไปเงินมา
สบายใจได้เพราะว่า
ครับผม
เราทำกันมาเยอะแยะแล้ว
หลักง่ายๆครับ
อ่าทีเนี้ยฮะรู้แล้วว่าบ้านหลังเนี้ยลดมาหนึ่งแสนแต่ที่เมื่อกี้ผมตั้งหงิดตั้งหงิดที่ถามคาไว้อะ ผ่อนยังไงนะงงๆนิดนึง
อ่าแบ่งจ่ายได้หกงวดครับ
หกงวด
ไม่ได้คิดดอกเบี้ยแต่ขอเป็นราคาไม่ลดครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะสมมุติงวดละประมาณเท่าไหร่
ก็หารเลยครับ
หารหก
หารหกครับ
อืม
อ่า
หรือบางเดือนเนี่ยเดือนนี้มีเงินโบนัสขึ้นมาเยอะหน่อย
ถูกต้อง
วางเยอะหน่อย
ได้
วางเยอะหน่อยแล้วก็ไปเจอกันอีกหกเดือนก็ได้ครับ
อ่าหรือจะยืดหยุ่นนิดๆหน่อยๆก็โทรมา
อ่า
ถูกต้องครับ
คุยกันได้
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณนัทคุณเอ๋ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปดูจุดอื่นเนี่ยขอเบอร์ไว้หน่อยสิขอเบอร์ช้าๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้นะฝาก เอฟ ซี ใจดีทุกท่านเนี่ยฝากพิมพ์เบอร์ทั้งสองท่านมาหน่อยนะครับแล้วเอาเบอร์นั้นไปหาตัวเลขเอาละกันนะครับเมมได้เมมนะเพราะว่าแกสองท่านเนี่ยทั้งสองท่านเลยเนี่ยแกมีที่ดินถูกๆเยอะนะครับแถวนี้เยอะมากเมมไว้เหอะเบอร์ไม่เสียหลายหรอกครับไม่เปลืองเขาเรียกว่าไม่เปลือง memory มากนะครับเมมไว้เบอร์เบอร์อะไรกันบ้างเนี่ยให้โทรมาเนี่ย
ครับผมนัดนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ดหกสาม เจ็ดห้าหกหก อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สี่สามสาม เจ็ดสามศูนย์เจ็ด ทักบ้านเขียวเบอร์นี้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ของเอนะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง
อ่าเดี๋ยวจะขอให้เรื่อยๆนะครับแต่ก่อนจะเดินไปดูตรงอื่นกันเนี่ยฝากเคาะหัวใจให้คนสักสามดวงแอปดำก็สักสามสี่ดวงนะครับแอปแดงแอปฟ้าก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์หน่อยละกันไปดูทางเข้าหน่อยสิฮะทั้งสองท่าน
ได้เลยครับ
อ่า หรือหรือเราจะต้องเดินไปที่เมนไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
<laughs> อ่ะไม่ต้องน่ากลัวนะครับชุมชนใหญ่แถวนี้นะครับอ่ามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่เดี๋ยวดูทางเข้าหน่อยนี่หลังนี้กำลังสร้างเลยนะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับตรงข้ามเอ๊ะคุณได้คุณเอ๋หันหน้าบ้านออกทิศอะไร
ทิศตะวันออกค่ะ
ทิศตะวัน
เฉียงใต้นิดๆ
ตะวันออกเฉียงใต้อ่าไปเลยนะครับมาอยู่ได้มาอย่างนี้มาชมได้ทุกวันไหมฮะ
ได้ทุกวันเลยค่ะ
อ่าไม่มีวันหยุดนะนี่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 วัดหนองตะไก้นะครับพิมพ์มาวัดหนองตะไก้ที่ให้มายืนตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกจะให้ดูความกว้างของพื้นที่โอ้โห อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแต่บรรยากาศนี้สวยงามมากนะครับอยู่ได้จริงแล้วตรงไหนบอกว่าที่จะปลูกบ้านได้อีก
ตรงนี้ค่ะ
ด้านข้างฮะ
โอ้โหที่ว่างเพียบเลย
ว่างเพียบครับ
เรามีรั้วให้กี่ด้านครับ
หน้ากว้าง
สี่ด้านค่ะ
มี ครบทุกด้านครับ
สี่ด้าน
อันนี้ครบทุกด้าน
ปลูกต้นไม้ให้แล้วด้วยอ่า
ครับผมมีลงต้นไม้เรียบร้อยมี silver oak มีสนฉัตรนะครับ
อ่าคุณสุกัญญาถามว่ามีขโมยไหม
ขโมยนะครับจริงๆขโมยมีทุกที่ครับแต่แปลงนี้เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าใครมาได้เร็วผมเดี๋ยวผมแถมกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นยามป้องกันให้หนึ่งตัว
แถมกล้องให้เลย
ถูกต้องครับ
อ่า
จดไว้เลยฮะจดไว้เลยฮะ
คือไง แถมให้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลืมจดไว้เลยฮะ
นิดนึงฮะอ่าโอเคนั้นไม่ลืมนะ เอฟ ซีอะไรไปของแถมไม่ลืม
อ่า แต่ซื้อซิมเองนะฮะซิมรายปีซื้อเองอ่า
อาแต่ทีนี้ที่สงสัยนิดนึงว่าเวลามันวางเงินจองเนี่ยไอ้สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องทำสัญญาใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ทำค่ะ
มันท่านผู้ชมสบายใจได้
มีสัญญามีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
ใช่
อ
คืรับ
ม แล้วอย่างเงี้ยฮะบางคนก็ไม่เชื่อหรอกคนขายพูดสารพัดจะพูดพูดเพื่อขาย
ใช่
จะเข้าไปชมเนี่ยในสื่อออนไลน์เนี่ยเพื่อไปดูนี่ว่ามีความเคลื่อนไหวไหมมีประวัติดีๆไหมนี่เข้าไปชมที่ไหนกันบ้าง
อ่าคุณเอกก็เลย
ค่ะของเอนะคะ ก็ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็คือ อ่า เบอร์ติดต่อคือ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง แล้วก็ทุกช่องทาง เอบ้านที่ดิน
อ่า
ครับส่วนผมนะครับ
ค่ะทุกแพลตฟอร์ม
ผมนัดนะครับถ้า TikTok ก็แฮชแท็กนัดผมยาวแต่ถ้าเป็นเพจนะครับ Facebook นะครับ ที่ดินราคาถูกทำเลดีแต่ต้องมีคำว่า Rich Land ด้วยนะครับแล้วก็กดถูกใจติดตามไปดูไปวันร้อนย้อนหลังได้เลยครับ
อ่า ได้หมดเลย
ครับผม
ทีนี้นิดนึงหลายคนสับสนไม่ใช่วัดหนองตาไก่นะครับ
บ้านหนองตะก้าย
ตะกร้ายฮะ
สะกดให้ฟังหน่อยสิ
กอไก่ สระอา ไม้โท ยอยักษ์
วัดหนองหนองคือหนองน้ำ
ครับผม
ค่ะ
ตาคือตากระยาย
วัดหนองตาก้ายใช่ครับ
ค่ะ
ใกล้ก็คือกอไก่ไม้โท
ใช่เป็นภาษาพื้นเมืองของที่นี่ครับลาวเวียง
สระอา ยอยักษ์
ใช่ครับ
วัดหนองตาก้าย
ใช่ครับ
อ่าตำบลหนองประดู
อำเภอเลาขวัญ
อ่า อ่าจังหวัด
กาญจนบุรี
โอเคเลยอ่ะไปดูข้างในกันสักหน่อยนะครับไปสืบเสาะเลาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนบ้านทุกหลังนี่ไม่มีล้างนะ
ป่าครับ ไม่มี
ไม่มี
อ่า
ล้างครับ
แล้วไม่ต้องกลัวนะว่า
อ่า
มีอยู่แล้วสองหลัง
ใน อ่าเขาเริ่มปลูกกันเต็มเลยนะครับขึ้น
ใช่
อยู่อยู่แล้วสองหลังเสาร์
เสาเอกเสาโท
อ่าที่ที่ขึ้นเสาเอกวันนี้คุณแม่เขาจะไม่อยู่เลยด้วยนะคะ
อาทิตย์มาก็เสาร์
อื
มีขึ้นเสาเอกแล้วตรงนี้ด้านนี้
มเตรียมเตรียมมาอยู่กันเลย
เขาบอกว่าเขาเกษียณแล้วใช่
ทีนี้ไม่ต้องถามนะฮะว่าในบ้านมีผีไหมนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่มีแน่นอนครับ
เป็นบ้านใหม่
นะ ในวัดน่ากลัวกว่านี้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ไม่เคยผ่านมือใครนอกจากมือผมครับ
<laughs> ถามนิดนึงฮะเอาเบรกกันตรงนี้ดีกว่าบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ ถามเลยอ่ะผมคาใจ เขาเรียกทรงอะไร
เป็นโมเดิร์นผสมโมจิ
โมเดิร์นผสมมินิมอลมูจิ
โมเดิร์นผสมมินิมอล
ครับผมผสมก็คือมินิมอลมูจิก็คือ
ญี่ปุ่นอ่า
หน้าต่างญี่ปุ่นนิดๆหลังคา
ญี่ปุ่นนิดหน่อย
โมเดิร์น
เป็นโซนโมเดิร์น
โมเดิร์นนี่มันทางยุโรปป่ะ
ก็ไทยนี่แหละครับหมาแหงนบ้านเรานี่แหละครับ
โมเดิร์นคือ อ่าผสม
ผสมญี่ปุ่น
เพิงหมาแหงนง่ายๆ
ญี่ปุ่น
มูจิ
เลยแหละครับ
อ่าลูกผสมแล้วกันพูดง่ายๆ
ลูกผสมแล้วก็มี
ใช่
terrace ขึ้นไปชมวิวดื่มได้
อื มด้านบนใช่ไหมครับ
กางเต็นท์ได้ครับ
บรรยากาศข้างบนสวยมาก
ใช่ครับ
อ่า
บน terrace
ถามทั้งสองท่านนิดนึงว่ากลางคืนแถวนี้เปี่ยวไหม
ตอนนี้ไม่เปี่ยวแล้วครับ ตอนนี้คนมาอยู่ทั้งทั้งซอยซอยนี้คือทั้งถนนทั้งเส้นเนี่ยโครงการเกิดขึ้นประมาณเกือบเป็นร้อยร้อยโครงการครับ
มีไฟ ใช่
คุณนัทนิดนึงฮะ
คนกรุงเทพย้ายมาอยู่ตรงนี้เยอะครับ
คุณนัทขยับนิดนึงไม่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 ใช่ฮะจะให้ดูเพื่อนบ้าน
ได้เลยครับ
อ๋อ
เห็นไหม
หนึ่งสองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกสามสี่ฮะ แล้วนี้ห้า
อ่า มีเพื่อนบ้านอยู่ทั้งหมด
ห้าแล้วนะที่เห็นตรงนี้ห้านะหก
แล้วก็ทางด้านนี้อีก
เจ็ดเปิดใหม่แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
รอบด้าน
อัน
รอบด้านครับเอานี้คำนี้นับแต่เห็นเห็นก่อนนะฮะ
อันนี้คือเฉพาะในโครงการนะคะ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ชาวบ้านถ้าเกิดชาวบ้านเดิมนี่คือรอบเราเลย
ชาวบ้านเยอะครับ ชาวบ้านเยอะ
เอาง่ายๆว่าที่นับเมื่อกี้คือคนที่มาซื้อที่เราไปเตรียมกำลังจะสร้าง
ใช่
ใช่
บ้านแต่ชาวบ้านชาวช่องหรือ
ใช่
ตลาดนัดเปิดไหมตลาดนัดเปิดไหมเขา
คนในรอบที่เนี่ย
เปิดแล้วอ๋อ
จะเปิด นะ
แล้วก็ของเอ๋อะค่ะฝั่งตรงข้ามเดินไปอีกนิดนึงประมาณอีกห้าร้อยเมตร
กำลังจะเปิดตลาด
เป็นลูกค้าของเรามาเปิดตลาดใหญ่คือเปิดแล้ว
ซื้อที่เปิดตลาด เปิดแล้ว
คือขาย ทุกอย่างเลยค่ะเป็นทั้งของชำแล้วก็
เบ็ดเสร็จเบ็ดเตร็ด
อ๋
ตลาดสด
เบ็ดเตล็ดอ่
อ
อ่าอ่าใช่ไปตลาดถูก
า
เดินไปได้เลย
ใช่เดิน
ใช่ครับ
อ้าวงั้น
ได้เลย
งั้นก็สบายทีนี้
คือฝั่งตรงข้าม
ถามเพิ่มนิดนึงฮะรบกวนขยับมันตรงนิดนึงถึงจะได้เห็นบ้านจะอ่าเขาเรียกอะไรดอกอะไรสีชมพูอ่ะ
อ่า
ซากุระ
ซากุระครับผม
ซากุระใช่ไหมครับที่
สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยครับ ไม่เฉาด้วยฮะ
อ่าก็มันเป็นบ้านทรงญี่ปุ่นนะเนาะ
ครับ
ใช่
อ่าตอนนี้ใครเข้ามาก็เคาะหัวใจสักคนละ สองสามดวงแล้วกันนะครับตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับจาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนได้หกเดือนถ้าจะผ่อนนะแต่ผ่อนนี้ไม่ได้ลดนะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าสดก็เหลือเจ็ดเก้าเก้าอ่ะแต่ถ้าผ่อนก็ขอแปดเก้าเก้าหารหกนะครับมากน้อยก็ว่ากันไปแต่ละเดือนเอาละกันนะครับอ่าบ้านเลขที่ยังไงก็ให้มาคุยกันนะครับน้ำประปามีและเป็นประปาในโครงการด้วยไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปเรื่อยๆน้ำจะไหลรินเบาๆเพราะว่าเป็นน้ำของเราเองนะครับอ่าเพื่อนบ้านรอบด้านแล้วไปโรงพยาบาลล่ะ
ครับ ครับ โรงพยาบาลเหล่าขวัญ
โรงพยาบาล ก็อยู่ที่ประมาณสิบกิโลเมตรอ่าใช่
ใกล้สุดสิบนาที
กี่กิโล
ประมาณสิบค่ะสิบกว่าสิบกว่า
สิบเป๊ะด้วยไหม
อ่า
อ่าประมาณอ่าประมาณเนี้ยค่ะ
สิบเป๊ะด้วย
สิบนาทีประมาณคร่าวๆ
ต้องกดนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
อ่า
เอฟ ซี ถามว่ากี่ห้องนอนนะ
สองห้องนอนค่ะ
สองนอนครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเข้าข้างในเดี๋ยวขอมาดูมุมนี้หน่อยเราดูไปเรื่อยๆนะครับจะดูเมนก็มีให้ดูนะไม่อายด้วยครับบางคนชอบก็รับได้ก็มาอยู่ยังมีความสุขบางคนชอบไม่ได้ก็ดูผ่านๆนะครับเพราะว่ามันนานาจิตตังเนาะบางคนชอบวัดบางคนไม่ชอบวัดนะครับจริงๆผมว่าคนไม่กลัววัดหรอกคนกลัวเสียงงานศพคนกลัวเมนกลัวแห่งความหดหู่
อ่า ขึ้นเลย
นะครับแค่นั้นเองนะครับสุดท้ายเราก็ไม่พ้นแต่บางคนนี่ไม่รู้ผมว่ายังไงก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆทำไมคนมาอยู่ตรงนี้กันเต็มไปหมดเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะไปดูครับมันอาจจะเป็นอชอบใครชอบมันก็ได้นะครับ ไอ้ข้างบนนั้นเรียกอะไรนะ
เทเลสค่ะ
เทอร์เลสครับ
ภาษาอังกฤษคือ terrace
ใช่ค่ะ
ภาษาไทยคือดาดฟ้า
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยอาจจะย้อนแสงไม่เป็นไรครับนี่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 บรรยากาศตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ถามคุณนัทถามคุณเอ๋ไปละไปโรงพยาบาลก็รู้แล้วไปซื้อของกินของใช้ก็
สิบสี่นาที
ไปไหน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลาขวัญ
อ๋อโอเคไปได้ไปได้คนป่วยไปได้เอ่อเนื้อที่
แต่ใช้จักรยานนะ อ่า เก้าจุดแปด กิโลเมตรก็สิบกิโล
ไม่
ไม่ถึงอ่าไม่ถึงอ่า
เป๊ะ อ่าเก้าจุดแปด กิโลเมตรครับ
ไม่ไกลมาก
ครับผม
เอฟ ซี เข้ามาถามใหม่ว่าพื้นที่ดินเท่าไหร่นะ
อ่าสองร้อยหกสิบห้าตาราง
สองร้อยหกสิบห้าตารางตารางวา
ตารางวา
ขออนุญาตขออนุญาตหมุนนี่เห็นรั้วไหมข้างๆเป็นรั้วลวดหนามนะครับดูดีๆนะดูช้าๆนะครับข้างหน้าเป็นรั้วคาวบอยนะครับดูช้าๆนะมีเพื่อนบ้านตรงข้างหน้ามีต้นสนฉัตรให้มีปาล์มค็อกเทลหางกระรอกอะไรให้ทั้งหมดนะครับนี่นี่นี่ดูนะดูรั้วลวดหนามนะครับ
อ่า
เพื่อนบ้านดูให้ดีๆนะฮะดูฝั่งนู้นมองทะลุไปนะครับดูเพื่อนบ้านดีๆอ่าแล้วตรงเนี้ยเป็นดาดฟ้าถ้าพูดภาษาไทยขึ้นไปนั่งขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นไปนั่งดื่ม
นั่งรับลมชมวิว
กางเต็นท์รับลมชมวิวดูวิวรอบใช่ครับ
กินหมูกระทะอะไรได้หมด
กินหมูกระทะก็ได้
ใช่ครับ
ได้
นอนกลางเต็นท์ก็ได้
ใช่ครับ
สังสรรค์ก็ได้
ใช่ครับ
เอากลางคืนเนี่ยเอาทีวีเป็นนางอ่ะเขาเรียกว่าตั้งแล้วนอนดูชมดาวก็ได้
ใช่ครับ
โอ
ใช่อ่านอน้ดูดาวก็ได้อ่า
นอนดูดาวได้ครับ
หลากหลายเลยนะครับแล้วอย่างเงี้ยจะมาชมเนี่ยมาได้ทุกวันไหม
ทุกวันเลยครับ
จันทร์ถึง อาทิตย์เลย
จันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์ครับ
ใช่
อ่าได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
ทีนี้กระซิบนิดนึง สมมติเรามาชอบมามาดูบ้านหลังนี้แล้วไม่ชอบเนี่ยแต่ไม่อยากจะกลับไปมือเปล่าเนี่ยมีที่เปล่าอีกไหม
มี มีที่เปล่ามีบ้านหลังอื่นมีหมดค่ะ
มีครับ มีบ้านหลังอื่นด้วยครับ
มีเยอะเลย
มีเยอะเลยครับ
เยอะเลย
มีให้เลือก
ใช่ค่ะ
ประมาณสามหลังตอนนี้ครับ
อ่าไม่ชอบหลังนี้ไปหลังอื่นได้
ใช่ให้มาเลือกทำเลดู
ราคาก็ เกาะกลุ่มกัน
ใช่ราคาเกาะกลุ่มนี้ไม่ทิ้งกันแน่นอนรับประกัน
อ่า
จับต้องได้ครับซื้อที่ซื้อบ้านกับผม
ราคานี้รวมที่นะครับที่พร้อมบ้านที่พูดหลังเนี้ยที่ดินพร้อมบ้านเจ็ด
รวมที่ ครับ ทำเลอาจจะใกล้ตัวเมืองกว่าแต่ได้เนื้อที่น้อยกว่าแต่ราคาพอๆกันพออยู่อาศัยืได้
อ ม กันหน่อยที่ว่าที่ดินที่ถูกที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้ในโครงการเราเนี่ยเล็กสุดถูกสุดเท่าไหร่
หนึ่งร้อยตารางวาอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
มีตัวตนจริง
มีตัวตนจริงครับ
ค่ะตอนนี้เหลือจะเหลือหนึ่งแปลงแล้วเนาะ
เหลือหนึ่งแปลงส่วนหนึ่งไร่นะครับตอนนี้สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทหนึ่งไร่เหลือแปลงสุดท้าย
อ่าเป็นโฉนดคุดเหลือง
อ่า คุดแดงครับโฉนด
แดง
อ๋อขอโทษขอโทษมองมองเสื้อคุณเอ
พร้อมโอนเลยครับ ใช่ครับ
<laughs> เลยกลายเป็นคุดเหลืองคุดแดงอ่าเป็นคุดแดงทั้งหมดทุกผืนนะครับแหมไม่มีหลุดเลยนะผมพยายามจะหาช่องที่หลุดไม่มีอยู่ใกล้ๆกับวัดหนองตาก้าย
แดง
ใช่ครับ
อ่าวัดหนองตาก้ายอยู่ที่ตำบลหนองประดู่
อำเภอเหล่าขวัญ
อำเภอเลาขวัญ
จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีเขาว่าเมืองกาญเนี่ยมันแล้งจริงไหม
ครับ ก็หน้าร้อนมันก็ร้อนเหมือนทุกที่นะฮะแต่หน้าฝนนี่สะใจครับรับประกันที่นี่
สะใจคือน้ำท่วม
ไม่ใช่ครับฝนตกสนุกเลยครับ
อ่าคือฝนตกชุ่มฉ่ำแต่น้ำไม่มี
ชุ่มฉ่ำ น้ำไม่มีครับ
ไม่ไม่มีท่วม
ไม่มีท่วมตา
อ่า
ทำเลตรงนี้ไม่มีท่วมครับ
ให้เข้ามาดูก่อน
ใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
รับประกันทำเลนี้ไม่มีท่วมครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูมุมนี้นิดนึงนะครับในบ้านบางทีผมไม่อยากจะเข้าไปมากให้ท่านผู้ชมเนี่ยแง้มแง้มไว้มาดูบ้าง
ได้ครับ ครับจอดรถที่จอดรถตรงนี้
ข้างหน้า
ตรงนี้ตรงนี้ที่จอดรถค่ะ
ได้อีกอ่า
ได้กี่คัน
ให้คันหนึ่งกำลังดี
สองคันก็ได้
สองคันก็ต่อท่ากัน
ใช่
อ่าแต่ถ้าไม่พอก็มาทำโรงจอดรถเพิ่ม
ใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นจักรยานโอ้โหเพียบ
เพียบ
อ่าราคานี้รวมที่ครับถูกต้องครับผมอ่าใครเข้ามาโอ้โหตอนนี้คนเข้ามาเยอะอีกแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ใกล้วัดไม่โกหกใช้คำว่าอยู่
ใช่ครับ
อยู่ใกล้วัด
เปิดเผยกันตรงๆไปเลยฮะง่ายๆ
อ่ะดูอีกบางคนเข้ามาใหม่นะครับนี่
หน้าอยู่อ่า
มองไม่เห็นเมนเลยนี่เห็นเมน
แต่อยู่ประมาณแปดร้อยเมตรครับ
เห็น
ประมาณแปดร้อยเมตร
เห็นเมนเห็นโบสถ์เห็นวิหารเห็นอะไรหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ มีลานกิจกรรมที่นี่ประจำครับลานกิจกรรมทางด้านอื่นนะแต่ฟุตบอลแต่ฟุตบอลปีใหม่เขาก็จะเลี้ยงกันที่วัด
เขา อ่าเป็นศูนย์รวมของชุมใน
ศูนย์รวมเหมือนกันครับ
ส่วนรวมของหมู่บ้าน
ศูนย์รวมของหมู่บ้านแถวนี้ใช่ครับ
คนในชุมชน ถามคุณเอกถามคุณนัทเพิ่มอีกนิดนึงคนที่ไหนเขามาซื้อแถวนี้ไป
ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อ่าคนกรุงเทพและก็สมุทรปราการ
อ๋อ นครปฐมสมุทรปราการราชบุรี
เขาหลงอะไรถึงหลงหลงกลหรืออะไรถึงมาซื้อ
บรรยากาศ
อ่าด้วยความที่การเดินทางสะดวกแล้วก็มาแป๊บเดียวอยู่ที่ประมาณชั่วโมงนิดๆไม่เกินสองชั่วโมงก็ถึง
อื ม
และส่วนใหญ่จะซื้อด้วยความรู้สึกครับเวลาเขามาเหยียบตรงนี้แล้วเขารู้สึกดีกว่า
แล้ว
ดูลม
ที่อื่น
ลมไม่ต้องไปดูอะไรนะ
ใช่ลงความเย็นความอะไรครับ
ดูหมวกคุณเอ๋
อ่า
ดูกระโปรงคุณเอ๋นี่ปิวสะพัดเลยนะครับ
จะบอกว่าบางที่ผมว่าเฮ้ยมันทำเลมันสวยกว่านี้อาจจะขายยากกว่านี้แต่ทำเลแบบนี้กลายเป็นคนแย่งกันซื้อครับที่ดินเปล่าหมดแล้วครับ
อ่า ถามนิดนึงนะฮะเรา
สี่เฟสห้าเฟสตรงนี้
ครับเพราะว่าบรรยากาศมันดี
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้สวยงามมากๆขอบคุณมากลมแรงแรงมากคุณคุณเอ๋นี่กระโปรงนี่ไม่มีใครกระตุกเอ็นนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ปิวธรรมชาติ
ใช่
ถามคุณนัทคุณเอ๋ทั้งคู่เลยว่าแถวนี้มีภูเขาป่ะ
มีครับ
มีค่ะ
ด้านหลังก็จะมีช่องกิ้งช่องกดด้านข้างจะเป็นเขาพ่อปู่ครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนิดนึง
ใช่
อ่า
ไหนเขาพ่อปู่
อันนี้เขาพ่อปู่ครับด้านนี้
อ่าด้านนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวยืนเฉยๆกันนะโอ้โห
แต่เป็นวิวด้านข้างของเขา
มุมนี้
ด้านหลังก็เห็นภูภูเขาด้วย
วิวเขาด้านหลังด้วย
มันดูในกล้องอาจจะไม่ชัดมากแต่ถ้ามาด้วยตัวตนหรือมายืนในพื้นที่เนี่ยสวยงามมาก
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะคุณเอ๋คุณนัทใกล้กันนิดนึงอ่าจะได้ดูบรรยากาศสวยๆถามมาอีกแล้วครับ
ไม่ถูกกันฮะเราอยู่ห่างกัน
ไม่ดูกัน
ไม่ค่อยถูกกัน
ในกล้องเรารักกัน
ครับ
ออกกล้องเราเราก็คุยกันดีอ่า มีใช้น้ำอะไร เอฟ ซี ถาม
อ่าเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน
เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน
เห็นแท้งข้างหลังไหม
ใช่ครับเห็นนั่นแหละครับ
นั่นแหละแท้งข้างหลังคุณนัทนั่นแหละ
หนึ่งแท้ง
อ่าฮะ
เป็นประปาที่ใช้อยู่ในโครงการของเราแล้วก็น้ำแรงด้วยนะครับ
ครับ
ใช่
ถ้าสนใจคุณปัทมาถามว่าติดต่อช่องทางไหน
อ่า
เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรค่ะ
ช้า ช้าช้า
เร็วที่สุด
ช้าช้านิดนึงช้าช้านิดนึง
อ่าเบอร์ของเอนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ
ส่วนผมนะครับนัดนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ดห้าหกหก ครับผม
อ่า
แล้วมีเบอร์ add ไลน์ได้อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ
เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดผมไลฟ์สดไปพร้อมกันกับพร้อมถ่ายทำถ้าใครฟังไม่ทันนะเดี๋ยวตามไปทางแอปสีแดงตามไปทางแอปสีฟ้าเดี๋ยวผมลงคลิปเต็มๆให้ชมนะไปจดเบอร์เดี๋ยวลงคลิปลงเบอร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับก็บอกไปแล้วเนาะหลังนี้นะครับลดมา หนึ่งแสน จาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนี่ลมๆมาบรรยากาศดีนะครับอ่าใช้ได้เลยอยู่ได้เลยข้างหลังผมนั่นก็สาม
สวยมาก มีวิวบ่อน้ำสระใหญ่ด้วยครับ
เหรอฮะ
อ่า
อยู่อยู่ใกล้ๆนี่ใช่ไหม
เนี่ยครับอยู่ตรงนี้เองครับ
อ่า
นี่สระใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ แต่เป็นสระส่วนตัวเขานะ แต่มันใหญ่เป็นเหมือนทะเลสาบเลยครับ
ให้ ให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยตัวเอง
ได้ดูตัวเองหรือพี่บอยจะขึ้นไปไหมแล้วแต่
อ่ะ ขึ้นไปเหรอ
<laughs> ลองไหม
อ่ะคุณนัทขึ้นไปก่อนดิ
อ่ะลำนำขึ้นไปไหนๆก็ไหนๆมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
อ่ะ อ่าลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าอย่าให้เสียเที่ยวไปดูบรรยากาศกัน
ขึ้นไปไม่ร่วงนะ
ไม่ร่วงค่ะ
ไม่ล่วงครับ
เอาตามมาเลย อ่าเขาเขาเขาเรียกว่าเขาเชิญเราเราก็ต้องขึ้นไปนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปก่อนอ่าไปเดี๋ยวตามคุณเอขึ้นไป
ขึ้นไปบนนี้มันจะสวยมาก
อ่ะไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมกล้องสั่นนิดนึงนะฮะขออนุญาตกล้องสั่นนิดนึงนะครับจะได้เห็นบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห
ก็นี่แหละครับ
มันสวยค่ะ แล้วเห็นวิวภูเขาด้านนี้จะสวยมากค่ะเนี่ยค่ะ
มุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงอยู่เฉยๆกันนิดนึงนะฮะ ภูเขาอะไรนะอีกเที่ยวนึง
อันนี้คือเขาพ่อปู่
อันนี้ เขาพ่อปู่
เขาพ่อปู
อันนี้จะเห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยถ้าเกิดขึ้นมาอยู่บนนี้
ขอ
ใช่
คุณนัทคุณเอ๋มาหน้ากล้องนิดนึง
ได้ครับ
รบกวนนิดนึงอ่า โอ้ กี่หลังอาหารหลังลงน้ำไปฮะ
อ๋ออันนั้นคือเป็นชาวบ้าน
หลัง หนึ่งสอง
ชาวบ้านเดิมหลายหลัง
สามสี่นั่นก็เปิด ประมาณสี่ห้าหลังด้านนี้ครับ
สี่ห้าหลังนะครับ
แล้วจะมีโครงการปลูกตรงนี้อีกหลังหนึ่ง
อ่า
อ่า
สดได้ผ่อนได้นะครับอ่า
ใช่ครับ
ใช่
สดเนี่ยเหลือเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันผ่อนก็คือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ผ่อนได้ไม่มีดอกเบี้ยหารหกเดือนได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอหันมาทางนี้ล่ะครับ ก็เจอวัด
อ่าครับ
อ่าเจอวัดอุ้ยมีถนน
ลาดยาง
ลาดยางใกล้สี่ศูนย์สามห้า
สี่ศูนย์สามห้า
ครับมันใกล้ถนนด้วยครับเดินทางสะดวก
เอ๊ะแสดง แสดงว่าวัดนี่ติดถนนลาดยาง
ติดถนนลาดยางครับสี่ศูนย์สามห้า
ใช่
ทั่วไปที่รถวิ่งอยู่นะครับ
โอ้โหไม่เสียแรงที่ขึ้นมานะครับสระน้ำนี่มีให้ยนโฉม
น่าให้ยนโฉมได้ก็จะบอกบรรยากาศด้านบนก็ใช้ได้ครับ
แต่แต่ อ่าฮะ
มานอนได้เลยนี่ฮะ
ใช่ครับกางเต็นท์นอนบนนี้ได้
อ่า เป็นสามีภรรยากันทะเลาะกันหนีขึ้นมานอนข้างบนได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องเข้าบ้านก็ได้อ่า
ใช่ครับอ่าด้านหลังเป็นทางสาธารณะนะครับนี่ตรงนี้เป็นทางสาธารณะ
โอ
มันทางสาธารณะทั้งหัวทั้งท้ายครับแต่ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นทางแต่เอารถมาจอดได้อะไรได้ครับ
้ อ่า เห็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าข้างหลังเนี่ยวิวภูเขามีเยอะแยะเลย
มีภูเขานี่ครับ
ใช่มีภูเขาสวยเลย
และโครงการเพื่อนบ้านข้างในนู้นก็มีอีกสามสี่หลังห้าหลัง
ใช่
ไอ้ด้านนี้ก็มีบ่อน้ำนี่ครับ
ใช่ครับบ่อน้ำในที่ของลูกค้าเหมือนกันลูกค้ามาอยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับหลังนี้
เอ๊ะ แสดงว่าที่ที่ในดินแดนนี้ดินดินแดนนี้ขุดบ่อเก็บน้ำได้
เป็นเทอร์เลส เก็บน้ำได้ครับทำโคกหนองนาได้
ใช่ น้ำไม่เคยแห้งเลยค่ะ
เอาแล้วเขาที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยหนองประดู่เป็นดินทรายล่ะ
เก็บน้ำอยู่ค่ะ น้ำไม่แห้
ถ้าดินทรายต้องเก็บน้ำไม่อยู่
อยู่ครับ
อยู่เหรอ
นี่แหละครับ
ใช่
อื
ที่นี่แหละครับ
บ่อบ่อลูกเนี้ยเมื่อปีที่แล้วจากที่ร้อนมากร้อนสุดน้ำก็
ม
ไม่แห้งค่ะ
มันแล้วแต่ที่ครับ
อ่า
อยู่แบบนี้เลย
โอ้ตอนนี้
ไม่มีทฤษฎีตายตัวครับ
อ่าแสดงว่าอากาศดีดินดีน้ำดีดูไม่ต้องดูอะไรหรอกดูชุดคุณเอ๋มันปลิวมาตั้งแต่เอ๊ะนี่ใส่เสื้อตัวนี้ชุดตรงนี้นี่ตั้งใจว่ามาท้าลมให้เห็นบรรยากาศเลยหรือเปล่า
อากาศดีลมยังไม่หยุดเลยครับ ใช่ครับ รีวิวที่อื่นนี่เหงื่อแตกแล้วนะฮะตอนนี้ยังไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลยครับแดดขนาดแดดอย่างนี้ครับลม
อ่า อ่าบรรยากาศสวยๆ
ลมสบาย
เอฟ ซี เข้ามาเดี๋ยวตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆวัดหนองตะไก้นะครับ
ๆครับผม
พื้นที่ดินสองร้อยหกสิบห้าตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับน้ำมีไฟมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเต็มที่นะครับถ้าจะขอสัญญาณเขาเรียกว่าเน็ตบ้านมีอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับไม่ไกล
ครับ
ใช่
มากนะครับมาจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าไปหาของกินไปหาโรงพยาบาลไปหาของใช้ก็ไม่กี่กิโล
ไม่สี่สิโลครับ
ใช่
อ่าขายในราคาทั่วอีกครั้งหนึ่งลดเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกว่ามาจากผมบอยเศรษฐีนคราชอ่าเดี๋ยวเขาลดให้แล้วเดี๋ยวเขาเอาแสนนึงมาให้ผมเอง
ครับ อ่าใช่
ใช่
<laughs> ไม่มีไม่มีนะครับลดให้กับลูกค้านะครับแต่ถ้าจะผ่อนยังไงก็โทรมาคุยเอานะครับขอเบอร์ทิ้งท้ายทิ้งทวนไว้หน่อยสิครับ
ค่ะเบอร์ของเอนะคะ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง ค่ะ
ส่วนผมนะครับผมศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครซื้อแปลงนี้เดี๋ยวผมจะร่วมบุญกับพี่บอยที่ไปแจกทานด้วยครับเป็นข้าวสารห้นึ่งร้อยถุงครับ
โอ ครับสาธุขอบคุณ
ในส่วนในส่วนต่างหากนะครับ
อ่าขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าไม่ได้มาบวกกับลูกค้านะครับ
อ่าขอบคุณมากๆเลยทีนี้เอฟ
อ่า
ซี ถามว่าพี่ผมติดบูโร
ติดบูโร
หมายถึงยื่นกู้ใช่ไหมคะ
เพราะเป็นเงินสดกับผ่อนผ่อนหกเดือนไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อ่า
มา
อ่า
คือคือง่ายๆมาคุยกับคุณนายคุณเอ๋เนี่ยติด
คุยได้ ใช่ครับ
ได้หมด
บูโรไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จ่ายหมดก็ได้โฉนดกลับแค่นั้นเองครับ
ใช่
อ่าเราไม่ได้ดูบูโรเพราะผ่อนตรงจากเจ้าของโครงการแล้วทำสัญญาชัดเจน
เราไปดูบูโรครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ไม่โกงด้วย
ใช่
ครับผม
อ่าในบ้านอย่างที่บอกมีสองห้องนอนมีหนึ่งห้องน้ำมีหนึ่งห้องโถงแต่ขออนุญาตยังไม่ได้พาไปดูอยากให้มาชมด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเข้าไปไม่ใช่อะไรหรอกผมมีปัญหาว่าเสียงมันจะก้องอ่าอยากจะให้
ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมชมด้วยตัวเองแล้วกัน
ครับ
อ่ะคุณนายคุณเอ๋มีอะไรฝากท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
ค่ะของเอก็คือฝากติดตามนะคะ ทุกช่องทางคือเอบ้านที่ดินทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อของเอก็คือ ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกสี่สอง นะคะ
ก็ผมก็ฝากเพจผมนะครับที่ราคาถูกทำเลดีแล้วฝากเพจพี่บอยที่สุดยอดมากจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวแปลงไหนตรวจสอบมีการตรวจสอบมีการเช็คประวัติคนขายมีวันที่คุณซื้อซื้อได้ทุกแปลงรับประกันเลยพี่บอยรับประกันให้ทุกแปลงเลยผมการันตีเลยเพราะของผมก็โดนสืบเสาะ
อ่า ครับ
ถามแบบ พลิกไส้พลิกมุมขนาดด้านนี้พี่บอยก็ต้องบอกเลยว่าต้องมีต้องบอกทุกอย่างโปร่งใสทุกเรื่องครับผมการันตีให้เลยครับ
อ่า ขอบคุณ ขอบคุณมากเพื่อให้คนซื้อสบายใจแล้วผมก็หวังว่า
ครับผม
ใช่
เนี่ยอย่างที่น้อยนะฮะติดตามทั้งสองท่านไว้นะครับแปลงนี้หลังนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวมีที่ถูกๆที่จับต้องได้มาให้เรื่อยๆอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมก็สะดุดหูนะครับที่บอกว่าร้อยตารางวาแสนกว่าบาทยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ใช่
มาดูตรงนี้ไม่เสียหลายอย่างน้อยมารู้จักกันไว้ขับรถพาไปดูที่อื่นกันไว้ก่อนนะครับถ้าเงินพร้อมแล้วค่อยมาเลือกใช้ก็ได้อย่างน้อยมารู้จักกันไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากขอให้ขายดิบขายดีขายที่ดินที่มีคุณภาพให้กับผู้ซื้ออย่างต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากคร
อ่ะวันนี้ ขอบพระคุณมากคร
ค่
ับ
ับโอ้โหลมแรงดูดูบ่อนี่นะครับอ่าสวยงามมาก
ะ อากาศดี